ศัพท์ง่ายๆกลับมาท้าทายทุกคนอีกครั้งหนึ่งในนามของศัพท์หมูนะครับไม่ใช่หมูเฉยๆด้วยเป็นหมูก้อนครับก็แปลว่าไม่ได้มาแค่คำเดียวเราจะมากันเป็นพวงๆครับมีคำอื่นพ่วงมาด้วยในลักษณะของสำนวนบ้างนะครับหรือว่า phrasal verb อย่างนี้บ้างมาลองทดสอบคลังศัพท์ของตัวเองดูครับว่าเมื่อต้องการสื่อสารใจความง่ายๆเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยศัพท์หมูของคุณพร้อมใช้งานหรือเปล่าลุยครับตัดสินใจ ตัดสินใจ เช่นเราต้องตัดสินใจแล้วนะว่าตกลงจะไปเที่ยวที่ไหนกันเนี่ยใช้สำนวนว่าอะไรครับ make นึกออกไหมครับ make a decision decide เป็น verb นะครับตัวเดียวก็แปลว่าตัดสินใจนะครับ we have to decide ก็ได้เหมือนกันแต่ว่า make a decision เป็นสำนวนที่ได้ยินบ่อยครับ make a decision ก็คือตัดสินใจ เช่น we need to make a decision about where to go on vacation ต้องตัดสินใจกันแล้วนะว่าตกลงจะไปเที่ยวไหนกัน หยุดพักครับ หยุดพัก take อีกแล้วนึกออกไหมครับ take a break เออต้องเบรกกันหน่อยแล้วหยุดพักกันนะครับเช่นหยุดพักกินกาแฟกันเถอะเราพูดว่า let's take a break and have some coffee let's take a break and have some coffee หยุดพักใช้ take a break ถ่ายรูปล่ะครับเป็น verb ที่ทุกคนทำกันทุกวันตลอดเวลาเลยถ่ายรูปเช่นเนี่ยเราติดนิสัยต้องถ่ายรูปอาหารก่อนกินตลอดเลยถ่ายรูปใช้สำนวนว่า take อีกแล้วครับ take a picture take a picture เพราะฉะนั้นพูดได้ว่า I have a habit of taking a picture of my food before I eat it I have a habit of I have a habit of บวก verb ing ก็คือมีนิสัยในการทำอย่างนี้ครับเราติดนิสัยต้องถ่ายรูปอาหารก่อนกินตลอดเลย I have a habit of taking a picture of my food before I eat it หรืออาจจะบอกว่า taking a picture of my food is something I do before every meal. Taking a picture of my food is something I do before every meal หรือใครมีวิธีพูดอื่นๆนอกเหนือไปจากนี้เม้นเอาไว้ได้เลยนะครับหนึ่งใจความที่ต้องการสื่อสารไม่ได้พูดได้แค่วิธีเดียวแน่นอนคุณพูดอย่างไรเม้นเอาไว้เลยครับทำผิด ทำผิด เช่น ไม่ต้องไปกังวลหรอกว่าจะทำผิด มันเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ พูดว่ายังไงครับ Make อีกแล้วครับ Make a mistake หรือว่า make mistakes จะใช้ a mistake หรือว่า mistakes เติม s ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ งั้นประโยคนี้อาจจะพูดได้ว่า Don't worry about making mistakes. It's all part of the learning process. Don't worry about something นะครับ Don't worry about making mistakes. It's all part of the learning process. มันเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้นั่นเอง Make a mistake หรือ make mistakes คือทำผิดครับ ทำผิดทำพลาดนั่นเอง ทำอาหารเย็นครับ Verb to ทำอาหารเย็น พูดว่า ปกติแล้วพี่สาวเราเนี่ยเขาจะทำอาหารเย็นในวันเสาร์อาทิตย์ วันธรรมดาไม่ทำ เสาร์อาทิตย์ถึงจะทำ Cook dinner หรือ make อีกแล้ว make dinner ก็ใช้ได้นะครับ Cook dinner make dinner เราพูดว่า My sister usually cooks dinner on weekends. My sister usually cooks dinner on weekends. ทำอาหารเย็นใช้ make dinner หรือ cook dinner เหมือนกันเลยครับ หลังกินข้าวเสร็จต้องล้างจานครับ verb to ล้างจานพูดว่าอะไรครับ หลังมื้อเย็นเราจะเป็นคนล้างจานแล้วก็ทำความสะอาดครัว พูดว่า ล้างจานใช้เป็นสำนวนว่า do the dishes do the dishes หรือจะบอกว่า wash the dishes ก็ได้ไม่ต่างกันนะครับ ใช้ do หรือ wash ก็ได้ After dinner, I always do the dishes and clean the kitchen. Do the dishes, wash the dishes คือล้างจาน จองล่วงหน้า จองใช้คำว่าอะไรครับ Make อีกแล้วครับ Make a reservation. Reserve แปลว่าจอง จะบอกว่า reserve ก็ได้ แต่ make a reservation เป็นสำนวนที่หมายถึงจองล่วงหน้า เช่น เดี๋ยวขอตัวแป๊บหนึ่งนะครับ ต้องโทรไปจองโต๊ะสำหรับมื้อเย็นก่อน ต้องโทรไปจองโต๊ะสำหรับมื้อเย็น พูดว่า Will you excuse me? Will you excuse me? ขอตัวนิดนึงนะครับ Will you excuse me? I need to call and make a dinner reservation. I need to call and make a dinner reservation. ต้องโทรไปจองมื้อเย็น จอง จองล่วงหน้า ใช้ make a reservation นัดหมายล่วงหน้าล่ะครับ นัดหมาย make อีกแล้วแน่นอนนะครับ make อะไร เช่นเราอาจจะอยากบอกว่า ผมต้องนัดล่วงหน้าไหมครับ หรือว่าให้เข้าไปได้เลย อ่า นึกออกไหม ต้องนัดไหมหรือว่า walk in ได้เลย make an appointment make an appointment แปลว่านัดหมายนะครับ Do I have to make an appointment or can I just walk in? Do I have to make an appointment or can I just walk in? นัดหมายล่วงหน้าคือ make an appointment หาข้ออ้าง หาข้ออ้าง เช่น เลิกหาข้ออ้างได้แล้ว ไปทำงานให้เสร็จซะ หาข้ออ้างในที่นี้ใช้ make อีกแล้วครับ make ข้ออ้างนึกออกไหมครับ excuses make excuses ถ้าเป็นสำนวนใช้แบบเติม s เสมอนะครับ make excuses เพราะฉะนั้นเราอาจจะบอกได้ว่า stop making excuses just get your work done stop making excuses just get your work done เลิกหาข้ออ้างได้แล้ว ไปทำงานให้เสร็จซะ หาข้ออ้าง make excuses ลองเสี่ยงครับ ลองเสี่ยง เช่น ถ้าอยากได้รางวัลใหญ่ ก็ต้องลองเสี่ยง เดิมพันน้อย รางวัลก็น้อย เดิมพันใหญ่ๆ รางวัลก็ใหญ่ อยากได้รางวัลใหญ่ๆ ต้องลองเสี่ยง ไม่ make แล้วนะครับ แต่ใช้ take นึกออกไหมครับ take a risk take a risk R I S K แปลว่าลองเสี่ยงดู If you wanna win big you need to take a risk win big เป็นสำนวนแบบภาษาปาก แปลว่าชนะรางวัลใหญ่ครับ take a risk คือลองเสี่ยง ผ่านไปแล้ว สิบ ศัพท์หมูด้วยกัน สิบ ก้อน เป็นหมูก้อน เป็นยังไงบ้างครับ มีใครที่สามารถจะทายได้ทุกอันเลยหรือเปล่า สุดยอด แต่ถ้าสมมุติเกิดเราได้บ้างไม่ได้บ้าง ไม่เป็นไร เรากำลังเรียนรู้นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ได้เลย ก็ยิ่งไม่เป็นไร ทุกสิ่งที่เราได้ฟังวันนี้คือความรู้ใหม่ที่คุณจะเอาไปใช้ได้นะครับ ในช่วงนี้ฝากเอาไว้สำหรับคนที่ติดตามคำนี้ดี แต่ว่ายังไม่เคยกดติดตามจริงๆนะครับ ก็คือเอ้ยได้เห็นคลิปบ่อยๆ ได้ฟังกันบ่อยๆนะครับ แต่ว่ายังไม่เคยกดปุ่มที่เรียกว่า subscribe เลย ฝากกด subscribe เอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ในอนาคตของเรานะครับ แต่ถ้าเกิดชอบอะไรที่มันแบบสั้นๆ ง่ายๆ เพลินๆ ไปที่ TikTok หรือว่า ไอ จี Search คำนี้ดีหรือ knd The Standard เจอแน่นอนเช่นเดียวกันนะครับ ไปกันต่อครับกับหมูก้อนที่ สิบเอ็ด ตักเตือน ตักเตือนครับ ให้คำเตือน เออ แปลอย่างนี้อาจจะนึกคำได้ออกง่ายๆขึ้นเลยครับ ให้คำเตือนก็คือตักเตือน เช่น อ่ะ อันนี้ถือว่าตักเตือนนะ อย่าทำแบบนี้อีก ครั้งนี้พี่เตือนไว้นะ ถือว่าให้คำเตือน แต่อย่าทำอย่างนี้อีกนะ คราวหน้าไม่โอเคแล้วนะ คราวหน้าลงโทษแล้วนะ ใช้คำว่าอะไรครับ Give a warning. Give a warning to someone. ตักเตือน เช่น I'm giving you a warning. Don't do that again. I'm giving you a warning. มันจะเป็นคำที่เหมือนกับเป็นทางการนิดหนึ่งนะครับ คือเอาล่ะ ตั้งใจฟังนะ เตือนแล้วนะ ครั้งนี้เตือนนะ อย่าทำอย่างนี้อีก ตักเตือน ใช้ give a warning โกรธล่ะครับ เป็นสำนวนโกรธพูดว่าไงดีครับ เช่น เมื่อคืนแม่โกรธมากที่พ่อกลับบ้านดึก พูดว่าอะไรดีครับ Get angry อ่า get angry or get mad. Angry mad โกรธเหมือนกันนะครับ ใช้คู่กับ verb to get get angry get mad เราสามารถจะพูดได้ว่า Mom got really angry when Dad came home late last night. Mom got really angry when Dad came home late last night. หลายๆคนจะถามว่าทำไมต้องใช้ get ด้วย ใช้บอกว่า verb to be ได้ไหม is am are uh, angry ได้ไหม เช่น um, mom was angry ได้ไหม ได้ แต่มันมีความแตกต่างกันอยู่นิดนึงครับ เช่นถ้าเกิดเราบอกว่า Mom was really angry when Dad come home late last night อันนี้อาจจะเป็นภาพของคุณพ่อเดินกลับบ้านเข้าบ้านมา คุณแม่โกรธอยู่แล้ว แต่ไม่รู้ว่าโกรธเรื่องคุณพ่อกลับบ้านดึกหรือเปล่า แต่เหตุการณ์ที่คุณพ่อกลับมาถึงบ้านกับคุณแม่โกรธเกิดขึ้นพร้อมกัน Mom was really angry when Dad came home late last night. แต่ถ้าสมมติเกิดเราใช้ verb to get ก็คือ Mom got really angry when Dad came home late last night. ตอนแรกคุณแม่อาจจะยังเฉยๆ อาจจะยังไม่ได้โกรธอะไรขนาดนั้น อาจจะมีหงุดหงิดบ้าง แต่พอพ่อเดินเข้ามาแล้วดูนาฬิกาปั๊บ นี่มันตีสองแล้ว นั่นคือการระเบิดความโกรธออกมาแบบโกรธขึ้นมา เออเนี่ยคือคำว่า get angry นะครับ เพราะฉะนั้นใช้ได้ทั้งสองคำ แล้วแต่สถานการณ์นะครับ จะเป็น get angry get mad is am are angry หรือว่า is am are mad ก็ได้เช่นเดียวกัน นั่นคือโกรธนะครับ เมาล่ะครับ เมาเมา ดื่มจนเมาอย่างเงี้ย ใช้สำนวนว่าอะไรครับ get เหมือนกันครับ หลังจากเธอเลิกกับเขา เธอก็ออกไปดื่มจนเมาทุกวัน อ่า พูดยังไง Get drunk เมา After he broke up with her, she's been going to bars and get drunk every night. After he broke up with her หลังจากที่เขาเลิกกับเธอไปแล้วเนี่ย she's been going out to bars ก็คือไปตามคลับผับบาร์ต่างๆ and get drunk every night ดื่มให้ลืมเธอประมาณนั้นนะครับ เมาหรือดื่มจนเมาใช้คำว่า get drunk ตั้งท้อง ตั้งท้องครับ verb to ตั้งท้อง สำนวนตั้งท้อง ใช้คำว่าอะไร เช่นประโยคตัวอย่าง แม่เราพูดตลอดเลยว่า รอรวยก่อนค่อยท้อง ถ้ายังไม่พร้อม อย่าเพิ่งมีลูกประมาณนั้นนะครับ นั่นคือคุณแม่คนหนึ่งอาจจะพูดขึ้นมาแบบนี้ รอรวยก่อนค่อยท้อง ท้องที่ในที่นี้ภาษาอังกฤษใช้ยังไงดีครับ ตั้งท้องใช้ get pregnant. My mom always says, "Get pregnant when you get rich." เออ get pregnant when you get rich รอรวยก่อนค่อยท้อง อย่าเพิ่งใจร้อน มีตังค์เลี้ยงลูกยังเออ รักข้างเดียวนึกออกไหมครับ อาจจะตรงกับชีวิตใครหลาย ๆ คน ไม่ไม่หลายนะ ทุกคนเลยดีกว่า ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเคยรักใครสักคนหนึ่งข้างเดียวนะครับ ประโยคตัวอย่าง รักเขาข้างเดียวสินะ โห เราก็เคย ใคร ๆ ก็เคยทั้งนั้นแหละ พูดยังไงครับ หลาย ๆ คนอาจจะแปลดื้อๆเลย รักข้างเดียวก็ one sided love ได้ไหม ได้ครับ ถูกต้องสื่อสารได้เลยนะครับ one sided love เติม ed ให้กลายเป็นคำ adjective ที่ขยาย love นะครับ one ขีด sided side ที่แปลว่าข้าง เติม ed one sided love รักข้างเดียว หรือถ้าเกิดอยากแฟนซีขึ้นมานิดนึงใช้คำนี้ครับ unrequited love unrequited U N N R E R Q U I T E D quited unrequited love ก็คือรักข้างเดียว Unrequited love, huh? Yeah, I've been there. We all have. I've been there สำนวนนี้เป็นโบนัสให้อีกคำหนึ่งนะครับ แปลว่าเคยผ่านมาแล้ว แสดงว่าถ้าเกิด I've been there กับเรื่องอะไรก็คือ ฉันก็เคยทำฉันก็เคยเป็น ฉันก็เคยอยู่ในตกที่นั่งอย่างที่เธอกำลังตกที่นั่งอยู่ในเวลานี้นะครับ unrequited love หรือ one sided love รักเขาข้างเดียว ชวนเดทครับ ชวนใครสักคนออกไปเดทกัน ใช้สำนวนว่าอะไรครับ ถ้าเกิดนายไม่รีบชวนเธอเดทตอนนี้ คนอื่นจะมาตัดหน้าไปแล้วนะ เออ พูดยังไงครับ ถ้าไม่รีบชวนโดนคนอื่นเขาตัดหน้านะ Ask someone out. To ask out แปลว่าชวนออกไปเดทกันครับ If you don't ask her out now, someone else will. If you don't ask her out now, someone else will. ชวนใครสักคนเดทใช้ ask someone out. เอาคืน เอาคืน บริบทคืออย่างนี้ครับ เธออยากจะเอาคืนแฟนเก่าที่เคยนอกใจ เพราะฉะนั้นเอาคืนไม่ได้แปลว่าเอาของคืนมานะ แต่แปลว่าอะไรครับ แก้แค้นถูกไหม เออ เขาทำกับเรายังไง เดี๋ยวเราจะทำกลับไปบ้าง นั่นคือการเอาคืน เธออยากจะเอาคืนแฟนเก่าที่เคยนอกใจ ใช้ get back at someone. Get back ง่ายๆเลย get back at someone แต่ต้องไปกับ at ด้วยนะครับ get back at someone หรือว่า take revenge on someone ถ้าจะ get back ต้อง at แต่ถ้าเกิดจะ take revenge ต้อง on เพราะฉะนั้นอาจจะพูดได้ว่า she wanted to get back at her ex for cheating on her. She wanted to get back at her ex. Ex ในที่นี้ก็คือ ex boyfriend, ex girlfriend แปลว่าแฟนเก่า for cheating on her อ่าในในข้อหาที่ว่าที่เคยมานอกใจเธอ ต้องเอาคืนซะหน่อย เอาคืนในที่นี้คือ get back at someone หรือ take revenge on someone. แต่งตัวดีๆนึกออกไหมครับ แต่งตัวดีๆ ก็คือแต่งตัวให้มันแบบพิเศษหน่อยประมาณนั้น อย่าแต่งแบบชุดที่เราใส่อยู่ทุกวัน ต้องแต่งตัวดีๆป่ะเนี่ย เหมือนมันจะเป็นโอกาสพิเศษอะไรยังไงสักอย่างก็ไม่รู้ดิ พอเห็นบัตรเชิญมานะครับ เฮ้ยบัตรเชิญมันดูหรูๆชอบกล นี่ต้องแต่งตัวดีๆป่ะเนี่ย ทำไมบัตรมันหรูนักวะ งานมันหรูหรือเปล่า ใช้คำว่า แต่งตัวนึกออกไหมครับ dress เป็นคำนามแปลว่าชุด ชุดยาวชุดผู้หญิงนะครับ แต่เป็น verb แปลว่าแต่งตัวได้ด้วย dress up up ขึ้น แปลว่าแต่งตัวให้ดีกว่าพิเศษกว่าปกติ Do we need to dress up? It seems kind of like a special occasion. It seems kind of like a special occasion. เหมือนจะเป็นแบบงานหรูๆโอกาสพิเศษยังไงก็ไม่รู้ Do we need to dress up? ต้องแต่งตัวดีๆป่ะเนี่ย หาเวลา หาเวลา บริบทคืออได้ได้ได้ เดี๋ยวบ่ายนี้ผมจะหาเวลามาคุยกับคุณ เออ หาเวลามาทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เราใช้คำว่า make time make time เราจะบอกว่า I will find time ได้ไหม ก็ได้เหมือนกัน แต่ลองใช้ make time ดูครับ เพราะว่าการ make time เนี่ย มันสื่อให้เห็นถึงความยุ่งมากๆ แทบจะไม่มีเวลา แต่ต้องไปหาเวลามาทำในสิ่งที่สำคัญ นั่นคือ make time for someone หรือ to do something เราอยากจะหาเวลามาเพื่อใครสักคนหนึ่งบอกเลย make time for someone หาเวลามาทำอะไรสักอย่าง make time to do something เช่น alright I'll make time for you this afternoon หรือ alright I'll make time to talk to you this afternoon จะใช้ยังไงก็ได้นะครับ หาเวลาคือ make time ช่วง สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมา ช่วงหลังๆเนี่ย สัปดาห์หลังๆเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ย พูดเป็นสำนวนว่าไงครับ อ่าหลายๆคนได้คำว่า few weeks นะครับ มันขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งไหมช่วง สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผมนี่งานท่วมเลย งานท่วมนะครับ past few weeks These past few weeks I've been swamped with work. Swamped เป็นอีกคำหนึ่งของ busy ท่วม มันคือคำว่างานท่วมนะครับ ลองเอาไปใช้กัน These past few weeks I've been swamped with work หรืออาจจะบอกว่า for the past few weeks ก็ได้เช่นเดียวกัน ความแตกต่างมีนิดเดียวครับ อาจจะไม่รู้สึกจริงๆใช้สลับกันได้เลย แต่ these past few weeks อาจจะบอกถึงช่วงช่วงเวลา สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านในหลังๆเนี่ย แต่ถ้าสมมติเกิดเราบอกว่า for the past few weeks อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นความถาโถมเข้ามาไม่หยุด ไม่ได้หยุดมือเลย เออ ความรู้สึกของประโยคเปลี่ยนนิดนึงครับ อันหลังเนี่ยอาจจะดูถาโถมไม่หยุดมือมากกว่าอันแรก past few weeks นั่นคือช่วงสองสัปดาห์ สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมา สุดท้ายของวันนี้นะครับ เผยธาตุแท้นึกออกไหมเผยธาตุแท้ก็เลย เฮ้ย นึกว่าเป็นอีกแบบหนึ่ง ในที่สุดก็เผยธาตุแท้ออกมาแล้วสินะ เผยตัวตนที่แท้จริงออกมาแล้วสินะ หางออก เออ หางออกที่แท้แกเป็นหมาจิ้งจอกปลอมตัวมา เป็นแกะน้อยนั่นเอง เผยธาตุแท้ เช่น ตอนแรกก็คิดว่าเขาเป็นคนดีแล้วก็สุภาพนะ แต่พอโกรธฟิวขาดปุ๊บเนี่ยโห ตัวตนที่แท้จริงเนี่ย เผยออกมาเลยทีเดียว เออ ใช้คำว่าอะไรครับ เราใช้คำว่า show true colors สีสีที่แท้จริงของเราออก สีที่แบบเคลือบไว้ มันถูกแบบกระเทาะร่อนออกไปแล้ว เห็นเลยข้างในจริงๆเป็นสีอะไร นั่นคือธาตุแท้ So show true colors or reveal true colors. Reveal เปิดเผย show คือแสดงให้เห็น แต่ reveal คือเปิดเผย ซึ่งอาจจะเกิดจากการที่ตอนแรกหมกเม็ดเอาไว้ ปิดบังเอาไว้ และในที่สุดก็ reveal ถ้าเกิดพูดเป็นสำนวน color เติม s เสมอนะครับ เป็น true colors. So I thought he was a nice guy, but then he lost his temper and showed his true colors or and revealed his true colors. แปลว่าอะไร ตอนแรกก็ดูเหมือนแบบสุภาพ แต่พอฟิวขาดปั๊บนี่คือ ด่าไม่หยุด เพราะว่าคำว่า lose temper อันนี้เป็นโบนัสอีกอันหนึ่งนะครับ แปลว่าอะไร แปลว่ามีความฟิวขาด ฉุนขาด แล้วก็ระเบิดออกมาอย่างควบคุมไม่ได้ นั่นคือ lose temper นะครับ I thought he was a nice guy, but then he lost his temper and revealed his true colors. เอาไว้ใช้กัน การฝึกภาษาอังกฤษโดยใช้เกมแบบนี้เล่นไปด้วยกันแบบนี้ ถ้าเกิดใครชอบนะครับ อยากให้มาเจอกันทุกวันพุธตอนหนึ่งทุ่มตรง ถึงประมาณสองทุ่มกับ knd Game Night ศึกคนชนศัพท์ เรามาไลฟ์กันทุกสัปดาห์ย้ำอีกครั้งพุธหนึ่งทุ่ม เจอกันนะครับ ถ้าเกิดอยากจะเล่นเกมทายศัพท์กัน ฝึกฝนภาษาอังกฤษแล้วก็สนุกไปด้วยกันกับทีมคำนี้ดีครับ